โอ้โหไวเกินไวเกินไปแล้ว
สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา เปิดแพ็คลุ้นนะครับ คือก็อยากลุ้นคนเดียว แต่เผื่อว่า ได้ของดีๆ จะได้ไปขิงกับคนอื่นก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าได้ของไม่ดีเราก็เงียบไว้ถูกไหม <laughs> ก็แพ็คนี้นะครับได้มาเมื่อคืนก็ ราคา 1,500 แว็กนะครับ ถ้าผมปล่อยตอนนี้เนี่ยราคาต่ำสุดเขาปล่อยกันอยู่ที่ 2,099 3,000 ก็ 2 เท่าเนาะถ้าจะปล่อย แต่อุตส่าห์ไปแย่งมา ยังไงก็ต้องเปิดใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัวแพทเนี้ยยังไม่เปิดนะ มันจะเปิดหลังจาก drop ครั้งที่3นะ drop ครั้งที่ 1 ผมก็ได้มาก็เปิดมาเลยดีกว่านะครับ คือผมตั้งใจจะเล่นอยู่แล้วแหละ แล้วก็จะได้เลือกด้วยว่าถ้าได้ไก่ก็จะได้ซื้อฟาร์มไก่ใช่ไหมครับ ได้ตัวโคนี้มาก็จะได้ซื้อฟาร์มของโคตัวโคเชสอะไรของมันนั่นแหละ นะหรือได้ขวานก็ขายแม่งเลย จะได้รู้ๆไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเปิดกันเลยนะ ว่าเราจะได้อะไรกันนะครับ มี800กว่านะครับ แล้วคนเปิดไปแล้ว500กว่านะ แสดงว่าคนเปิดเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วไปวางขายอยู่แค่300โอเคนะครับ มาเปิด โอ้ ลุ้นมากครับ ตอนนี้อยากได้วัวมากเลยนะครับ อยากได้โคนมครับ โคนมนะครับ โคนม โอ้ ได้แม่ไก่ <laughs> ก็โอเคนะครับ โอเค คือก็ได้เริ่ม โอเค ได้ปลูกผัก แล้วก็ได้เลี้ยงไก่เนาะ เราก็เอาไข่มาขายได้ แล้วก็ตัวผักตัว บาเล่อะไรเนี่ย เราก็สามารถมาขายได้ โอเคนะ จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะกับตัว โคนมนะครับ เพราะว่าไอ้นั้นเราต้องลุ้นอีกไง ถ้าได้ตัวผู้มามันก็สร้างอะไรไม่ได้ไง เราก็ได้ไก่มานะครับ กุ๊ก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 นะครับ ตัวนี้ เราไปดูในตลาดกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าราคาชิคเก้นเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับ มา โอเค ตอนนี้เรา search มันว่า เอาราคาถูกสุดนะครับ ก็ น่าจะเป็น uncommon ไก่ โอเคนะครับ ราคาก็เมื่อกี้กำไรอยู่ 1,500 นะ ตอนนี้เหลือ 500 <laughs> ตอนนี้เหลือ 500 นะครับ เนี่ยราคา 2,000 แว็กนะครับ ก็เหลือประมาณ 500 นะ ก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะเลี้ยงไก่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเลี้ยงไก่เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเราต้องมี farm building ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาการ์ดตัวนี้ไปใส่นะครับ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับ รู้สึกจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือขอบตัวนี้ ราคาตอนนี้ก็ แรงใช้ได้เหมือนกันนะ 1,000 กว่านะ แต่ไก่แรงกว่านะครับโรงเรือนถูกกว่าไก่อีก <laughs> เนี่ยนะครับ 1,400 นะครับ คือเราต้องซื้อตัวนี้ไปใส่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไก่ของเราเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียด ก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ก็แค่บอกว่าเป็นที่สำหรับเลี้ยงไก่แล้วก็ฟักไข่เท่านั้นเองนะครับ จะบอกว่าไก่นะครับ ไก่เนี่ยสามารถให้ผลผลิตออกมาเป็นไข่นะครับ เป็นไข่แล้วไข่เนี่ยก็สามารถเอามาฟักในโรงเรือนนี้นะครับ เพื่อให้เป็นไก่อีกทีนึงได้นะครับ โดยไก่มันจะกิน บาเล่นะ บาเล่ถ้าผมจำไม่ผิดกินบาเล่ เดี๋ยวเข้าไปดู ผมไม่ได้เมมอันนี้ไว้ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปดูเพื่อความมั่นใจ
ค่ำคืนนี้คือพวกเราคนลำบากกันมากครับแต่ว่าโชคร้าย
เนี่ยครับ ตัวนี้คือถ้าเราจะ craft ก็ได้นะครับ พวก crop เนี่ยก็จะใช้ไม้400 แล้วก็ ทอง240 นะครับ ต้นทุนที่ผมเคยคิดตอนเมื่อวานนะ ราคายังไม่ดีดตัวนี้ ถ้าตัวนี้ 6,000 ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 12,000 นะครับ ตัวนี้ มี charge time ด้วยก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง ใช้พลังงานก็คือใช้ทองใช้ food นะครับ ตัวนี้ที่เป็น energy เนี่ย250 นะครับ แล้วก็ limit slot ผมคิดว่ามันน่าจะใส่ได้แค่3ตัว นะครับ3ใบ ก็คือการ์ดไก่เมื่อกี้ที่ผมได้ใส่ได้แค่3ใบต่อ1 crop เนี่ยครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวพืชนะครับ ตัวพืชเราต้องซื้อตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ได้8น่าจะ8แปลง คิดว่า8ใบนั่นแหละ seed ที่เป็น seed นะครับ ใช้8ใบ ก็จะมี charge time ของมัน4ชั่วโมง น่าจะเก็บผลผลิตได้1ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี reward เพื่อไปแลกทองกับปลานะครับ อันนี้คือคร่าวๆที่ผมเข้าใจนะ เปิดมาอีกทีก็เดี๋ยวเกมเปิดก็จะดูอีกทีนึงนะครับ ว่า มันจะได้อะไรยังไงจริงๆนะครับ อันนี้เป็นโคนมไม่ต้องสนใจเดี๋ยวตอนนี้ผมดูไก่ก่อนนะนี่ ไก่นะครับ ที่ไก่ที่เราต้องมีเนี่ยก็คือ เราต้องมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ในการเลี้ยง นะแล้วก็ไก่จากจะมี3เลเวลนะครับ ก็คือจากไข่เป็นไก่แล้วก็เป็นแม่ไก่ นะครับ พอเป็นแม่ไก่ปุ๊บเนี่ยเราก็ สามารถที่จะ นำไปเลี้ยงเพื่อให้ได้ผลผลิตเป็นไข่ได้นะครับ ตาม step ตารางด้านล่างนะครับ3ชั่วโมงเนี่ย ก็จะต้องให้อาหารทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เคลมเป็น ไม่แน่ใจเคลมเป็นมันไม่มี reward นะครับ ถ้าเป็นไข่เนี่ยจะไม่มีรางวัลนะครับ เป็นไอ้นี้ก็เหมือนกันจะไม่มีรางวัล นะจนกว่าจะได้เป็นแม่ไก่นะครับ ถึงจะมีรางวัล โดยเราใช้บาเล่นะครับ1เม็ด ในการเลี้ยงนะครับ ส่วนไข่นี่แค่น่าจะแค่ทิ้งเวลาแล้วก็เข้าไปกดมันอะ
ระวังไอ้หมูนะ ปลาเลยอะ
ประมาณว่าปรับไข่ <laughs> พลิกไข่ประมาณนั้นนะครับ เพื่อให้มันฟักออกมาเป็น chick นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงไก่ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ปลูกผักนะครับ เราก็น่าจะต้องซื้อตัวบาเล่นะครับ
เฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้ววะ
เราต้องซื้อบาเล่มานะก็เข้าไปดูนะครับก็คือ barley seed ก็คือตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า seed เนี่ยมันได้ผลผลิตเป็น
แต่กูปิดบล็อกแล้ว ปิดบล็อกอะเอาไมค์ตีมันปะ
มันให้เป็น NFT หรือว่าให้เป็นหน่วยเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยตัวเนี้ย หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปดูอีกทีนึงว่ามันให้เป็นอะไรมานะครับเพราะว่ามันมีหน้าที่คือเอาไปขายกับเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับไอ้สองตัวเนี้ยเอาไปขายและเลี้ยงสัตว์ ถ้า corn เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันน่าจะเอาไปตัวผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับนี่ ก็คือเอาไปผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับ corn แต่ถ้าเลี้ยงเนี่ยก็ใช้บาเล่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีตัวผู้ยังไม่ผสมพันธุ์โคนมนะเราก็ปลูกแค่บาเล่อย่างเดียวนะอันนี้คือในความคิดของผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูเกมเปิดอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ทีนี้ผมได้ไก่มาใช่ไหม
ได้ตอนแรกนึกว่ามันจะ
เดี๋ยว ย้อนกลับไปดูนิดนึง chicken นะครับ ไม่ใช่ chick เฉยๆผมได้เป็น chicken มาก็คือสามารถฟักเป็น ไข่ได้เลย คิดว่านะ โดยการเอาบาเล่ไปเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ซื้อตัวนี้ เล้าไก่ ซื้อเล้าไก่อันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วถ้าผมยังไม่อยากลงทุนที่จะปลูกผักนะครับ ผมก็คงต้องซื้อ เมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อไปเลี้ยงไก่
ก็ไม่ยากนี่หว่า
ไม่แน่นะครับว่ามันเอาไปเลี้ยงได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่เอาไปใส่ในฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเผลอๆผมต้องซื้อตัวแปลงปลูกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนเกมเปิดเป็นยังไงเพราะผม ก็ไม่ค่อยเข้าใจกับเขาเท่าไหร่หรอกภาษาอังกฤษ งูงูปลาปลานะครับ เพราะฉะนั้นใครแปลได้ก็ ลองเข้าไปแปลดูนะครับ ในกลุ่มช่วยๆกันนะครับ ในตัวมีเดียของตัว Farmer World นะครับ
เยอะมากแต่ว่าไปเจอ Nether Fortress นะครับคือเป้าหมายของเรา
เว็บนี้นะครับ เว็บนี้
เจอกับ Skeleton ทอมแท่นปรุงยาแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับเนี่ย farmerworld.media.com นะครับ
สุดท้ายเราก็มาจบ แลกของมากิน
หรือว่าไปที่ Discord ของเขาก็ได้นะครับ
ที่โลก
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้มีเป้าหมายในการที่จะ เล่นเกมแผ่นใหม่ของเขานะครับ ว่าเราต้องสร้างอะไรเพิ่มบ้างนะครับ จาก การ์ดที่เราได้มานะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ เราได้ไก่มาก็ถือว่า ยังคุ้มอยู่นะครับ ส่วนตอนนี้ใครสนใจอยากได้ ขวาน ผมปล่อยอยู่นะ <laughs> ช่วงขายของขวานในตลาดเนี่ยมันมีน้อยนะครับขวานในตลาดนี่มีน้อยนะครับเนี่ยตอนนี้มีอยู่แค่4อันเองโอ้โหโดนดึงไปแล้วด้วย เมื่อกี้โผล่ 7,500 มานะครับตอนนี้โดนดึงไปแล้วมี 20,000 นะครับผมปล่อยตอนนี้ราคา 8,000 แว็กนะครับถ้าสนใจทักมาเลยนะครับตอนนี้เวลา บ่ายโมง ของวันที่1นะครับผมยืนราคาให้ถึงบ่าย ผมยืนราคาให้ถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ทักมาได้เลยนะครับผมปล่อย 8,000 แว็กนะครับ นี่ราคาในตลาดนะครับ 23,000 นะครับบอกเลยหาไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ